านสองคนเนี่ย ใครเป็นคนชวนใคร
ฤาษีใช่ไหม
ชวนไปสร้างอะไร สร้างอะไร
สร้างพญานาค
ไปเหมือนได้
ครับ
และใครเป็นคนคิดเรื่องสร้างพญานาคเนี่ย ฮะ
ก็ท่านนะ
อ้าว
อ้าว
ก็ตายแล้ว
ตายได้ไง
แสดงว่ามีร่างเงามั่วกว่าท่านใช่แล้วล่ะมันทำได้
มา
แก้วไม่มี
ใช่
เอามาโอ้โห
เลยมันก็เลยหัดทางเราแล้วหลุดไป
ต้องโต๊ะก่อนต้องโต๊ะก่อนเสียงไม่ค่อยดี
ผมว่า
เสียงไม่ค่อยดี
เขาทำได้ผมบอกว่า
ถ้างั้นถ่ายเป็น
โต๊ะก่อนโต๊ะก่อน
แต่ว่าอันนั้น
พระจีนพระจีน
เอ้ยห้ามพูดเอา
เอาผมขอโทษครับขอโทษครับ
เขาเรียกว่าแดกเสวยหรืออะไรหรือว่าฉันน่ะ
เพราะ ถ้าพระฉันครับ
แล้วคุณอ่ะ
น้ำป่านะ
ไม่ผม อ๋อเอออย่ารวน
อย่าด่วน
ถ้าแดกก็เลยก็ได้
แดกฤาษีแดก
แดก
ฤาษีแดกเลย
ห รือจะหาก็ได้
ยัดหาฤาษียัดหาเอา
ไหว้พระ ใกล้เดิน
สักพักเบญจมาศจัดเต็มเลยแล้วทิ้งนะทิ้งนะ
ผมนิดเดียวพอ
เอาอีก
เอาแล้วแต่ครับ
ได้สุดทิศ
เอาอีกเอาอีก ตอนนี้คนมาเท่าไหร่แล้วพี่ เฮ้ยไหวนะ
155คน
ไม่ลาเขารู้ว่า
ฝากกดแชร์และฝากกดแชร์ครับเดี๋ยวคืนนี้
คือ ผมหลับไม่รู้ว่าผมกำลังจะหลับ
เราจะมาพิสูจน์ว่าแล้วที่จริงฤาษีหรือพระ
ตอนผมไปได้หลับ นิดหน่อย ตามสัญญา
ที่เป็นจุดประกายเรื่องสร้าง
ตอนนี้ใจ อันตรายผมไม่เอา
พญานาค
พญานาคเร็ว
ผมพอดีพอควรครับผม
เร็ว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 
ตามสัญญาครับ
เร็วเร็วเร็ว เยอะๆเลยเยอะๆเลยเยอะเลยท่านเยอะเลยท่าน
อ๋อได้ครับ
ได้มีว่าอะไรท่าน
ดูสิยศเนี่ย เดี๋ยวต้องขึ้นก่อน
อ๋อไม่รู้ผมมีหน้าที่ต้องอ่ะตอนนี้เขาชอบเราก่อน
ปกติอยู่ในป่าเรากินแต่ลูกไม้ใช่ไหม
เป็นคลิปดีกว่า
ใบไม้นี่ได้เราเอามาทำ เป็นแทนยาเส้นได้
ไปบวชอยู่ในถ้ำไหนเนี่ยถ้ำไหน
ผมจำได้ว่าดีชาติผมเคยเป็นฤาษีลิงดำ
ลิงดำด้วยฤาษีลิงดำ ฤาษีกูหิวจัดไม่ให้กันเลย
ว่าอาการก็ได้อ้าวดีหน่อยดีหน่อย
เอาเปล่าพระเอาได้ไหมแบบนี้ท่านเอาได้ไหม
ผมไม่เอา ได้เลยได้เลยเฮ้ยก่อนเลยจะให้
ได้อยู่
เอาได้ไหม
ไอ้ก็
ได้อยู่
ผิดศีลไหม
ขออีกหน่อยโอ้หน้าเบิ้ลอีกหน่อย
เอาเบิ้ล
นะเหลือเยอะเลยคุณไม่ต้องอยากมาก
เหลือเยอะ
รู้ว่า
ให้ FC ดูก่อนว่าเหลือเยอะซึ่งไม่ใช่กูทำไมเนี่ย
เหลือเยอะรู้ เอามือ
เหี้ยใช้กับกูเฉยเลย
ไม่เอา คือไม่มีอะไรเลยคือว่าสีเฉยทำงานในป่าครับ
อ่ะ
ฤาษีไม่แบ่งไส้พระบ้าง
ถือว่าอยากอ่ะ
เดี๋ยวก่อนรสชาติมันเป็นยังไงอ่ะ
ก็กาแฟธรรมดาครับ
อยู่ในป่าเคยกินไหมเคยแดกไหม
หอยเวลากาแฟครับ
หายากทำไมมองกล้องมองกล้องให้พี่มองกล้อง
ข้างนอกข้างหา
เขาถามว่าท่านเนี่ยบำเพ็ญเพียรมากี่ปีแล้ว
อ๋อ เออ เอาไม่ได้เอามาว่า
เฮ้ยจำไม่ได้เลยว่ามาด้วยกันหรือเปล่า
เราว่าอันนี้เราดูอาการไม่ใช่ครับ
คุณบำเพ็ญเพียรมากี่ปี
เพราะว่านั่งเนี้ยครูบอกว่าดึกๆระวังให้ดีว่า
บำเพ็ญเพียรมากี่ปี
อ๋อเอาไปว่านานแสนนานครับ
นานแสนนานวิชาอะไรที่ว่าคุณสามารถช่วยเหลือคนที่เขามีความเดือดร้อนได้วิชาอะไร
วิชา ทางในครับ
ทางใน
แต่รู้ว่า
มันเป็นยังไงวิชาทางในเป็นไง
ทางในคือมองเดือดซิ
มันจะเห็นภาพใช่ไหม
เดือดซิ
คุณเรามองวิ่งคนข้างหน้านี่เคยเป็นเมียใคร
ผมมองเนี่ยตาดำเห็นไปเห็นดาราศาสตร์ข้างใน
เหรอ
เขาเห็นดาราศาสตร์ข้างในผมเดินใส่ในแบบเมื่อก่อน
เขามีผัวมากี่คนอ่ะเขามีผัวมากี่คนมีคนข้างหน้าคุณเนี่ย
หลอก เคยเล่นหนังเอ็กมาก่อน
โอ้ยหนังเอกได้ท่านอยู่ในป่ามีหนังเอกดูเหรอท่าน
ส่วนตัวของเขาแหละแต่ไม่รู้เรื่องที่
ไม่ใช่ท่านบำเพ็ญเพียรในป่ามีหนังเอกดูด้วยเหรอ
คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของฝันนิมิตทำให้
มีไม่ฝันฝันถึงอะไร
ฝันเปียก
มองกล้อง ฝัน ไอ้ ฤาษีฝันเปียกก็เนี่ย มีใครสงสัยไหม
งั้นเนี่ยน้ำมันขาด
ไปใกล้ไปใกล้ ไปใกล้
เขาบอกว่าสวัสดีไอ้คุงสวัสดีหมอปลา
ก็เลยน้ำมันขาด
กูอยู่หลังนี่มึงใกล้ๆกัน
เปิดมาก็ฮาเลย
เฮ้ยหลบกันทำไมหลบพระทำไมเนี่ย
เดี๋ยวนี้รวนนะครับ
ไม่รวนไม่รวนท่านไปใกล้ไปใกล้
บ้าที่ครับไม่ใช่ผมบ้าที่ ครับ
นะเฮ้ยมองกล้อง FC อ่ะ
อ๋อ
ใครเป็นคนสร้างพญานาคผมถามไปเนี่ย
นี่อย่าบอกทำได้
ครับมั่ว
เฮ้ยไม่ห้ามตบกันเนี่ยฤาษีพระตบไม่ได้
ใช่แล้วใช่แล้ว ตับ 5,000แล้ว
เฮ้ยพระตบฤาษีได้ไงอ่ะ
นี่คือความจริงนี่หว่า
เอาคืนเอาคืน
เจ๋าหลุดนะ
เอาคืน
ใช่
เออ
แต่
มึงห้ามตบ
คุณทำยังไง
มึงห้ามตบให้ใหญ่ เฮ้ยเราวิเคราะห์
ดูเอาตายไม่เคยดูเอาตาย
ฟังก่อน
ครับ พอแล้ว
มึงฟังก่อนฤาษีกับพระ
อายุ12 ขวบ ครับ
เดี๋ยวก่อน ฟังก่อนอย่าเพิ่งมีเรื่องกันใครเป็นคนให้สร้างพญานาค
ใครอ่ะ
ก็มึงไอ้สัตว์
เฮ้ยห้ามหยาบ
ดาวกะ
มืออะ
ดาวกะแปลว่าอะไร ดาวกะแปลว่าอะไร
ประดาเรื่องกันไปว่าไง
แปลว่าอะไร
ดาริกะ
ดาวกะแปลว่าอะไร ดูเร็วมั้ย ดาวเร็วมั้ย
เฮ้ยฟังก่อนใจเย็นๆใครเป็นคนคิดสร้างพญานาค
เมื่อกี้พูดว่าอะไรเมื่อกี้พูดอะไร
และกรรมอะ กรรมอะแปลว่าอะไร
กรรมเนี่ยมีถึงเกิดจากการที่มึงอ่ะ
กรรมุ
กรรมว่าอะไรกามึงอ่ะ
นา นา
กรรมนาวัสตีโลโก
วัด แปลว่าอะไร ต่อ
เกิดจากกรรมที่มึงอ่ะ
สัตว์โลก
ผู้น่ารักมึง
ตอนนี้เป็นการสนทนาธรรมระหว่าง
เก๋าหลุด เก๋าหลุดตูดหลุด
เขาบอกว่าฤาษีอย่าเถียงพระบอกงี้
คุณเถียงพระได้ไงอ่ะ ฮะ
ผมเนี่ยฤาษีลิงน้ำเนี่ย นายนี่เมื่อไหร่แล้วนิกร กิมหนว
นี่ พระอะไร
นิกรกิมหนว
มีก่อนกินมี
เดี๋ยวยังไม่ออกมาฝากเลย
กินเมียเรากินเมีย โอ้นี่ชื่อนี้ก่อนกินเมีย
กินนะ หมี่ดำเหรอ
ฮะ
หมี่ดำอ่ะ
ไม่ใครเป็นคนที่สร้างพญานาคพระ
หมี่หรือหมี่ดำ
กินเมีย
หรือหมอยดำ
เฮ้ยผู้หยาบเดี๋ยวเราเป็นฤาษีแล้วผู้หยาบได้ไง
เอา เขาตัดแล้ว
เอาตัดทิ้งไป
เขาทำแล้วเขา
เออทิ้งไปตัดทิ้งตัดทิ้ง
ไม่ใครเป็นคนริเริ่ม มองหน้ากันใคร เอา พระเป็นคนที่เริ่ม
นี่เขาเชื่อว่าเชื่อต่างดาว
เอาฟังฤาษีกับพระฟังแล้ววันนี้พอมีคดีฟาร์มแล้วทำไมต้องจีวรบินอ่ะ
นั่นเชื่อ
พระทำไมต้องจีวรบิน
อ๋อ ไม่เกี่ยว
ตกเครื่อง
ตกเครื่องได้ไงอ่ะ ฮะใครเป็นคนชวนหนีก่อน
รู้อย่างนี้ไหม แบล็คไหม
เฮ้ยเอาประเด็นนี้ก่อน
ครับผม เขาว่ามองอย่างเงี้ยเขายิ้มเงี้ยท่านรู้ว่าเต่าหลุด
จ๋าลูก รู้เรื่องอ่ะ
พลาดว่าพลาด
เฮ้
เนี่ยมีอะไร
ย อย่า
เราจริงอ่ะวันนั้นมันเล่นผมไลน์เนี่ยลวกต่อหน้าเบียร์เลย
บอล โทรให้จะกะเหรี่ยงมาสัก 20 เมตร
บอกให้อย่าเล่นกับมันนี่มันนี่เขา
ไม่มีเบอร์
ภาพผมเนี่ยเขามืออาชีพ
เอ็งขี่ไป
นี่มืออาชีพ
ที่ไหน
แล้วให้เก็บ20 เมตร
บ๊อบบี้มีเบอร์แต่วัดอะ
เมา
ไอ้ป๊อปปี้มาไล่อยู่ไปดิเร็วดิ
อ๋อไม่ได้อาชีพ
ก็ยังไม่ได้
ไอ้เค็มๆมาอมเค็มๆมา
ไป บอกตะพัด ให้เอาพริกกะเหรี่ยง20
อม
เมตรไป พริกสดใช่ไหมพริกกะเหรี่ยงอ่ะ
หนักไหมเค็มๆ เค็มเท่าไหร่เค็มหนักแล้วแหละ
แล้วรถอยู่ไหน ฟัง เอ๊ะ ดูก่อนดูก่อนดูก่อน
หนักนะเกิดเลยเท่าหนักมากหลุด
ดูก่อน ตอนนี้ FC ก็ถามเลยฤาษีกับพระไหม
เขาบอกว่า
เราลองหน่อย รู้ว่าขาดแคลน
ใช่ค่ะหมอปลาและทีมงานจัดให้หนักเขาบอกว่าดวงธรรมจะชี้นำท่านว่างั้นนะ
ใครคือดวงธรรมใครคือดวงธรรมพูดมา
ดวงธรรมเนี่ยคือข้างในดวงธรรม ในข้างในเนี่ยมันมีว่า
อย่าเพิ่งทำอะไรฤาษีก่อน
ตาที่สาม รู้เคยอ่านการ์ตูนญี่ปุ่นไหม
พระเคยอ่านไหม
ตาที่สามคืออะไร
ฮะ
3R อะไร
ยิมมี่เคยอ่านไหม
เล่ม5 บาทนะ
3R
ฮะ
เล่ม5 บาทเอง
การ์ตูนญี่ปุ่นอ่ะอ๋อเล่ม5 บาทในตรงผมนี่คืออะไร
อ๋อ
เราก็ต้อง
ใครคือดวงตาเห็นธรรมฤาษีตอบเนี่ยเพราะท่านบำเพ็ญเพียรมาหลายปี
นี่ครับ
มองกล้องมองกล้อง
ตาที่สาม
มั่ว
เฮ้ย มึงเอาออกได้ยังไงไม่ได้ มึงเอาของฤาษีออกได้ยังไง
เนี่ยคือตาที่สามเนี่ย
ตาที่สามอ่ะขอโทษนะฤาษี
คือจะลบหลู่ได้ตายเยอะครับ
รีบลบหลู่ใช่ไหม
ใช่
ตายมีเรื่องแบบนี้
ตัวอยู่มุมภายนอกคือมองที่ข้างใน เมื่ออีกไม่สี
มึงตายกันเลย ว่ามีมือที่สามอ่ะ
แมคโครอะไรล้างตูดด้วยขี้อ่ะ
เฮ้ยพูดหยาบไม่ได้
ไม่รู้ครับผม
เดี๋ยวโดนตำรวจจับนะวันนี้เขาห้ามพูดหยาบ
ขอโทษครับขอโทษขอโทษ
เราบำเพ็ญเพียร
ครับ
เข้าใจไหม
ทำได้ครับ
เอ้ฤาษีได้ข่าวว่าท่านเป็นฤาษีดวงไหมเหรอ
หายเพราะว่านาโรชี
ทำไมถึงเป็นฤาษีดวงอ่ะ
นาโร
เฮ้ย
เฮ้ยกินไปกินไป
ผมถูกรักจริง นาโรชีน่ะคือลักษณะ
ตอนนี้มี FC มาเท่าไหร่พี่
ผมหลุดมาจากเอาละผมเชื่อว่าทีแรกผม
466
แชร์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 มันเรื่องมันเป็นอย่างนี้
วางแต่โดน ผมหลุดมาจาก
คือเราก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่า
209 ใช่ไหมหลุด2008ทำไมหนังมันคนเลย
เสือเหลือง หรือว่าเสือลายเนี่ย
2018 กูแต่มึง
ใครเป็นคนริเริ่ม
ไม่ไหวนะ
สร้างพ่อปู่พ่อปู่อะไรพ่อปู่อะไร
ไอ้หนักต้องไอ้ ลองดิ
พ่อปู่อะไร
พ่อปู่ฤาษีลิงดำ
ไม่ใช่พ่อปู่พญานาคที่สร้างชื่ออะไร
ไม่รู้เลยผมไม่รู้แต่มีภาพดีนะไม่ดีที่วัดเนี่ย
ไม่ใช่ก็คุณเป็นคนให้สร้างอ่ะ
เอาแสดงว่า เอาที่ว่าเราเคยเล่นเกมอะไร
เฮ้ยถามชื่อก่อน
ก็มี
พ่อปู่เจ้าสมิง
เจ้าหญิงผมว่าจะนี่ถามที่เขาจำได้เจ้าหญิงแล้วของเรานี่
มีเจ้าแม่อะไรเจ้าแม่อะไรเมื่อคืนเจ้าแม่อะไร
เจ้าแม่อะไร
ที่ว่าทางนั้นเขาน่าถือพญานาคตัวเมียที่ว่า
เจ้าแม่อะไร
มีเจ้าแม่ด้วย
ตอบ
ฮะ ตอบว่านี่มึงรู้กันหรอก
เจ้าแม่อะไร
ว่าตอบกูรู้ได้ไงกูเมาหมัดมึงเรื่องอะไร
เอ อ
มึงรู้ไม่ได้ว่ากูเมาหมัด
เจ้าแม่ตะเคียน
นั่นแหละคือเจ้าแม่ตะเคียน
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ที่วัดนั้นมีเจ้าแม่ตะเคียน
ชื่ออะไรชื่ออะไร
มันมีหลักชื่อมันถามนาคยานาคก็มีหลักยานาค
เฮ้ยชื่ออะไรเจ้าแม่ตะเคียนชื่ออะไร
เจ้าแม่ตะ ที่ว่า
โสระพี
โสระพีมีหลักเหลือเกิน
อะไรนะ
กะหรี่
แกจะบ้าเหรอ
สารพีคือใครทัน
สารพีคือใครสารพีคือใคร
ก็โสเภณีอ่ะ
นั่นแหละกะหรี่ก็เหมือนกันนะภาษาไทยครับ ได้ก็สอนในภาษาไทยแต่ว่าตา
เฮ้ยคุณหยาบคายคุณเป็นฤาษีคุณหยาบคายได้ไง
ผม กะหรี่ปั๊บก็มีครับกะหรี่
โอ้กะหรี่ปั๊บ
เออ
ทำไมมาเงี้ยอ่ะมองทำไม
ช่อง บ้านช่องอ่ะ
เอ๊ะ
อ๋อแต๋วอ๋อ
ช่อง
คุณเป็นอะไรเสือเหลืองคุณเป็นอะไรเนี่ย
แล้วผู้ชายเหรอ
เออเสือเหลือง
อ่ะ มันน่าตบอ่ะ
เลดี้แมนคืออะไร
อ่ะ
เลดี้แมนคืออะไร
เออเอา
แนวผู้หญิงมีควย
เออเรื่องไพ่เสือเหลือง
แล้วชอบแบบไหน
เออ
ชอบแบบนี้เปล่าแบบนี้หรือแบบนี้แบบนี้
เฮ้ย
แบบนี้เอา
สนทนาธรรมก่อน
แบบนี้แบบนี้
วันนี้ปรากฏว่า ทั้งเสือเหลืองทั้งเสือลายเนี่ย เขาได้เหล็กไหลมาจาก อันนี้ได้มาจากไหนครับท่าน
ขอมึง
วิเคราะห์หน่อย
ขอจับเลยไหมขอจับรู้เขาเอาเป็นแนวเปิดตลับเนี่ยอ๋อใช่
เหล็กไหลจากไหนเนี่ย
ดูแค่นี้รู้ว่าตระกูลปู่ทวดเราเนี่ยครับ
โอ้
นี่ก็มาจาก
ได้มาจากไหนครับท่าน
ขนมสีพึ่งทาปาก
ได้มาจากไหนท่านเนี่ย
คือมันเนื้อผมนะอ๋อมาจาก
ได้มาจากไหน
ลึกลับแลนครับลึกลับแลคือพจน์
ไม่ถามว่าได้มาจากไหนเนี่ย
คือของเก่าอะครับของเก่า
จากประมาณกี่ปีแล้วเนี่ย
เก่ามากๆครับเก่าจริง
เปิดประมูลเท่าไหร่เนี่ยเริ่มต้นที่ราคาเท่าไหร่มีคนอยากได้
ได้นะครับ
เท่าไหร่
ผมเปิดที่ สัก20 ล้านเหรอครับ20 ล้าน
20 ล้านครับมีใครสนใจไหมครับ
มีบ้างไหม
เหล็กไหล20 ล้าน
20 ล้านใช่ไหมเหล็กไหลตัวเนี้ย
ใช่จังหวัดเป็นเนื้อเก่ามากถ้าเนื้อเขารู้ว่าทวิภพหลุดมา
ไหลเข้าหรือไหลออก
นี่มาจากทวิภพ
จากใหม่เป็นเก่ามากแต่ผมว่ามันมีประมาณ3ทวิ
นี่20 ล้าน
ว่า ฟังเอา ทวิภพรู้ป่ะไม่เคยดูอันนี้เมื่ออายุ
ค้างเลย
14 ปี เวลาบุรี
เฮ้ยฤาษีเราคุยถึงเรื่องเหล็กไหลเนี่ย
เขาพลังตกพลังจิตคือทุเรศสัตว์ เพอจะแฮกเนี่ยอ้าว
มาใกล้ๆฉันปวดหัว
วัด
คุยกับสองคนนี่เหนื่อยมากคนไหลไปใกล้
คือ อย่ามองเนี่ย ลิงก์มาให้เห็นป่ะ รู้เกิดอะไรมารู้ไม่รู้จัก
นอกเรื่อง
เอา ตะเคียนแล้วพระ
20 ล้านเนี่ย
ก็20 กว่าบาทนะ
เฮ้ยออกไปทำไม
ค้าง
เอ้า
คนกำลังเข้ามาดูเลย
แล้วนี่อะไรเท่าไหร่ รู้ป่ะไม่รู้เอาเท่าไหร่
เนี่ย แล้ว
แต่ว่าไม่เป็นงานนี่หว่า
ฮะ
แรกเลยแล้วเปลี่ยนระบบมา
อ่ะเขามีแค่นี้
ล็อกให้
นี่20
ท่าน
คุณบอก 2
บาท
เอาไหมไม่ท่านปลาแล้วท่านเตรียมปลา
บาท ไม่เขาให้3 บาทคุณเอาไหม
ผมไม่ได้เห็นแกนี่เหรียญนี่ผมเห็นแกเหรียญนี้
โอ้เขาไม่เห็นแก่เงินเก็บไปเลยเขาไม่เห็นแก่เงินคุณจะไปดูถูก
มึงเป็นพวก ถ้าวังไปอยู่ที่ว่าเราให้เป็นอ่านให้
10 ล้านเขาไม่เห็นแก่เงิน
เออ
อ่ะมี
นี่ใช่ไหม นี่ลุงป่ะ
แบงค์ไหม
มึงบอกลูกเลี้ยงใช่ไหมถ้าลูกเลี้ยง
มีแบงค์ไหมมีแบงค์ไหม
กูรู้แท้ป่ะ
มีแบงค์ไหม
ทำไมลูกเลี้ยงมันก็คือลูกเลี้ยงพ่อเลี้ยงก็คือพ่อเลี้ยง
มีแบงค์ไหมมีแบงค์ไหม
ว้าว
แล้วไม่แล้วว่ามึง
มีแบงค์ไหม
แบงค์อยู่บ้าน
มีอะไรดูนี่ดูนี่
แบงค์นี้มีไหม
ดูแล้วหนึ่งมันนั่นก่อนเรื่องนี้
เขาบอกว่า
ผมแล้วมันโทรมือคำแล้วบอกเจ็บดีครับ
เขาบอกว่าอธิบายหน่อยบอกว่าอยาก คือหมอปลาเนี่ยที่เห็นใจเนี่ยคือเขาไม่ได้ซ้ำเติมนะครับคือเป็นบางคนบอกว่าหมอปลาอย่ากลับไปคืนดีนะ
ไม่เราไม่ได้ซ้ำเติมแค่เรารู้สึกว่าเราเห็นใจเขาเราไม่ได้ซ้ำเติม
เขา ว่าต่อหน้า เขาต่อหน้า
และผมจะเล่าอะไรฟังอีกเรื่องหนึ่งนะ
แล้วต่อหน้าด้วย
ไอ FC ข้างไข่นะมึงฟังด้วยนะ
ดูดิ
เขาบอกว่า เขาเหน็บว่า ก็หมอปลาไง พาไปแจ้งความอัจฉริยะ
เอาเดี๋ยวจะทาง
ไปนะคุณลุงก็สร้างอะไรทั้งสิ้น
มองเข้าไปใน
ลุงไม่มีภาพอะไรเลยตอนนั้นอ่ะไม่มีการสร้างพญานาค
หัว กูพอเห็นแล้วแต่มันทำที่อะไรมั้ง
ไม่มีการเปิดรับบริจาค
ว่า
ไม่มีเลย
ทำกับตระกูล
นะฮะ
หลายคู่เลย
ไม่มีเลย นะครับ
บอกตระกูลบูนายกับตระกูล
คุณไปดูเลยเพราะตอนนั้นน่ะมันมีการไลฟ์
สักอย่าง ลองดูดิ
พาดพิงลุงก็เลยไปแจ้งความ
มึงก็ทำให้มันดี
ข้อหาหมิ่นประมาทใช่ไหมซึ่งตอนนั้นน่ะการสร้างต่างๆลุงเอาง่ายตอนนั้นไม่มีอะไรที่ทำแล้ว
ไป ถูกไหม กูเนี่ยพอ มึงจะแค่พอ
ผิดกฎหมายไม่มีเลยตอนนั้นอ่ะ
อายุ
มันไม่มีเลยนะ มันไม่มีเลยแต่มันเริ่มสร้างเนี่ยประมาณเดือนพฤศจิกากันนู่น
ทบนนั่นแหละ
อะไรกันเนี่ย
คือตรงผู้หญิงที่เป็น คือได้
เดี๋ยวกันดิ
กลับไปได้เอาได้
นะผมเข้าไปอ่านเขาว่าพ่อหมอปลาไงพาลุงไปมันไม่เกี่ยวเลยมันไม่เกี่ยวเลยเราบอกก่อน ไปดูว่าตอนที่เขาทำเนี่ยเขาทำตอนไหน เพราะเราก็เตือนเข้ามาตลอด ใช่ไหม เข้าใจนะครับ ไอ้ FC ทั้งหลายอ่ะมึงต้องดูข่าวตั้งแต่ทีแรก เพราะช่วงหลังเนี่ย เพราะว่าไอ้คนนี้กับไอ้คนนี้ ที่มันเข้ามาในชีวิตเขา เราอะตอนนี้เราเห็นใจเราแอบเห็นใจแต่เราไม่ไปยุ่งเราบอกตัวว่าเราไม่ไปยุ่งแต่ผมดูข่าวแล้วผม คือน้อยใจแทนแกอะ ผมน้อยใจแทนแกนะ แม้กระทั่งยูทูบเบอร์บางคนเห็นไหมตอนนี้พอมีเจ้าหน้าที่เขาเริ่มมีการตรวจสอบเงินบริจาครีบพูดแล้วว่าดีนะช่องเขาไม่เคยเอาเงินบริจาคผ่านยูทูบเบอร์
อืม
ไอ้เรื่องปลดอะออกตัวเลยอะ ออกตัวเลยอะ ไอ้เรื่องปวดอะ ช่องดีดีเลยนะออกตัวแล้วว่ะเพราะกลัวไง ดูเลยฮะความจริงเนี่ยถ้าคนมันเป็นมิตรแท้กันเนี่ย มันต้องปกป้อง ไม่ใช่มึงออกตัวกันเลยตอนนี้ออกตัวเยอะมากทั้งไอ้นี่ทั้งไอ้นี่ออกตัวหมดเลยทั้งที่ต้นตำรับความคิดก็เป็นของพวกคุณมันไส้มันไส้
ตอนนี้พระก็ออกมาบอกมาให้ข่าวทางไทยรัฐนะบอกว่าเคยเตือนลุงแล้วลุงไม่เชื่อ
โอ้ โกหกมุสา ทำร้ายกิน ก็อยากให้ลุงสร้างไงเอา กินเลย อยากสร้างนี่นะ เอาน้ำเก็บมันก่อน น้ำมาเนี่ยเอาน้ำนี่ก่อน ไม่ได้มันใกล้ เฮ้ยดูนะ มันใกล้ มันใกล้
โดนแผลไปแล้ว
อะไรอะไรอะไร
โดนแผลไปแล้ว
แต่
ถ้าเยอะไม่เป็นไรเตือน
อะไรไม่เกี่ยวก็คุณไปบอกให้เขาสร้างทำไม
อ่ะ
ต้องโดนทำโทษ
มั่วแล้ว
อ๋อทำไม เราก็คือจริงไงก็ยอมพิจารณาว่า ให้เขาสร้าง
พูดมากพูดมากไม่เถียงกันเถียงกัน เถียงกัน อีกคนละเม็ดเถียงกัน กิน เอา อีกคนละเม็ดพอหาเถียงกันนะสร้างทำไมกินเลยให้สร้างทำไม ฮะ ต้องทำโทษ ต้องทำโทษนี่อะไรอยู่เฉยๆไม่ชอบ ให้ลุงสร้างทำไมถามกันให้ลุงสร้างทำไมไม่ตอบโดน ไม่ตอบโดน ถามท่านก่อนให้สร้างทำไม
มันเป็นความเชื่อเป็นตำนานเขา
แล้วพอมีปัญหาทำไมท่านถึงจีวรบินก่อน เอาไม่พูด
เนี่ย
ท่านจะโดนคดีสมคบการบุกรุก
โดนไหม
โดนไหมท่านโดนข้อหา
ผมอ่ะ
โดนข้อหาไอ้นี่ว่าสม
รู้ร่วมคิด
รู้ร่วมคิดไหม
ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
อ้าว
อ้าวเขาไม่เกี่ยวคุณจะใส่
เฮ้ย
เออ
ร้าย
อ่ะมั่วแล้ว
เอ้ย เห็นคุณไปสร้างให้เขาไม่ใช่เหรอ
เป็นอะไรนะ
แต่แพ้
เฉย
ร้อนร้อน
ร้อนอะไรเฉย
ท่านฤาษีท่านมีวิชาว่าไหนมีวิชา
เขามีวิชาไหมเหรอ
พระสายฤาษี
ฮะ
ก็เขามาจ๋าเขามาถามอ่ะ
เผ็ดตรงเขาตรง
มาถามอะไรมาถามอะไรตอบ
อ่ะ
เผ็ดตรงเขา
เขาเป็นคนตั้งชื่อใช่ไหม
อ่า
พญานาคฤาษีเป็นคนตั้งชื่อใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
เฮ้ยอย่าทำดูดิมึงดูปากดิมึงดูปากก่อนเป็นอะไรท่าน
เผ็ดตรงเขาตรงนะ
ต้องถอนตรงนี้ต้องถอนต้องถอนอีกสักเม็ดถอน ถอนถอน ถอน ถอน ต้องถอน ต้องถอนต้องถอน ต้องถอน
อ่ะ
ก็ให้จ้างทำไมก็นี่ต้องทำโทษ
ต้องรื้อแล้ว
นี่คนมาเท่าไหร่
ตอนนี้1,200 30
ฮะ จริงเลย
ครับ
ไปอะไรกันเนี่ยไปอะไรกัน
เฮ้ยตอนนี้ท่านไม่สามัคคีแล้วเหรอสององค์เนี่ย ไม่รักกันแล้วเหรอ
โอ้นี่ที่กู
เอาเถอะเรา
ที่ผมจีวรบินว่าไอ้เหี้ยเนี่ย
เฮ้ยห้ามจับห้ามจับ
เอา
ห้ามจับ
เอา
มาหยาบไม่ได้
เอา
อะไรมาบ้างอ่ะ
เอาเอาดิ
เออ
เอาดิ
เออ นี่ไงนี่ข้อหาสมรู้คิดก็ต้องโดนทำโทษอ่ะ
อ่ะ
และท่านให้ก่อนกลางทำไมฮะ ท่านออกตัวแรงสุดนะเขามาแค่ครั้งหรือสองครั้งเองนะคนเนี้ย
ท่านไปตัดต้นไม้เขาด้วยป่ะต้นไม้ท่านตัดด้วยป่ะ
เปล่า
ฮะท่าน
เปล่า
เอาแล้วท่านนั่งทางในได้ไงว่าตรงนั้นมีเป็นวังพญานาคอ่ะท่านนั่งทางในได้ไง
อ่ะ
เอาท่านไม่ตอบท่านตอบช้า
นี่คืออะไร วัดแดด
ท่านตอบช้าเอาอีก2 เมตรท่าน
วัดแดดวัดแดด
ท่านตอบช้า ท่านตอบช้า เป็นไรท่านเป็นไร
เห็นครับเอาตรงเห็นทอดร้อนร้อน
ฮะ
ร้อนรุ่ม ร้อนรุ่ม
ลุ่มราวไปเนี่ย
รุ่มร้อนรุ่ม
นี่จากนี้ผมจะฟังเลยว่า
เขาบอกเอาน้ำให้ฤาษีกินเถอะ
ร้อน
เอาเลยเสียว
ฤาษี
เอาเสียว
เอาตรงนะเอาตรง
ให้
เอา
จากขวามา
เอาตรงเอาตรงอ่ะ
เอาตรง
รู้จักเทเลโชว์รู้จักเทเล
ดีขึ้นป่ะ
ฤาษีดีขึ้นไหม
รู้จักเทเลโชว์ป่ะ
เฮ้ย
รู้จักเทเลโชว์ป่ะ
เฮ้ยค่อยๆฉันค่อยๆฉันเออ
รู้จัก ดีจอนป่ะ
เออ
รู้จักภาพแซทเทลไลท์ป่ะ
เออ
รู้จักฟิตแนวป่ะ
เอ้ยแล้วท่านไปบอกให้เขาตัดต้นไม้เปล่า
เปล่า
เหรอ
แล้วใครตัดแล้วใครตัด
ก็มือเครื่องแต่
ผมมือเครื่องตัด
ใคร
ใคร
นะจะไปรู้ไหม
อ่ะก็ท่านเป็นคนชี้ไม่ใช่เหรอ อ่ะผมรู้เรื่องท่าน
เออผมมึงไปชี้
ใครเป็นคนชี้
แล้วดูแหละดูแล้วนู่นหมดสลับนะนี่อะไร
เฮ้ย
นะ นะนี่อะไร
ท่าน
ให้นุชเดี๋ยวเอาผ้ามาเช็ดตรงนี้นะ
พระ
เดี๋ยวผมแยกผมแยกให้
เสือเหลือง ท่านไปบอกนักข่าวไทยรัฐไม่ให้เหรอบอกว่าให้ไปถอนแจ้งความอะไรน่ะ
ไม่ใกล้ไม่ใกล้
ใช่ไหม
ไม่ใกล้ไม่ใกล้ท่าน ขอแจ้งความอะไรบอกไปดิ
เออไปบอกเขาให้ถอนแจ้งความเรื่องอะไร
เรื่องอะไร
อ่ะจับเดี๋ยวเรื่องศิลปะ
ฮะ
เอาเอาเถอะ ไม่อยากเอา
อูเร่งเครื่องลงแล้ว
เฮ้ยไม่ใกล้
กิน กิน
เออ
ที่แรกเริ่มตอนที่ก่อนเอ็ดต่อแค่นั้นแหละ
แรงไปโค่นต้นไม้เครื่องลนมาแล้ว
เออ
ระวังหกระวังหก เออได้ก่อนได้ก่อน
เขาบอกว่าช่องปิดคอมเมนต์อยู่คอมเมนต์ไม่ได้
อ้าวเหรอ
เพราะว่าช่องบ๊อบบี้ปิดคอมเมนต์มีคนเข้ามาช่วยดันอยู่ ดันช่องบ๊อบบี้พาลุยหน่อยนะครับเดี๋ยว
ไอช่องนี้เมียมันไปเจ้ากีเจ้าการเลยผัวมันลน พอไลฟ์ทีไรลนทุกที
มันต้องลงแล้วออกแล้วลงใหม่
มีคนดูเท่าไหร่ป๊อป
ต้องออกแล้วลงใหม่
ฮะ
6
6 คน
ถูกจาก11